สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะครับ พบกับผมแบเกอร์นะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว mod คน เอ่อ สวิงกิ้งกันนะครับ เออ ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมขอขี่รถไปไกลๆก่อนนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ผมจะมารีวิว mod คนสวิงกิ้งกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้จังไรนะ มันเป็น mod นะทุกคน เดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมแจกผมก็จะแจกนะ ถ้าใครไม่จังไรเหมือนกูทำไม่ได้อะเออ คลิปนี้ผมไม่เซ็นเซอร์นะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเสกเอ่อคนมาก่อนนะ อันนี้มารีวิวให้ดูเฉยๆนะเดี๋ยว มาตำรวจเต็มเลยเดี๋ยว หาตัวผู้หญิงก่อนนะท่านผู้ชม โอ้ไม่สวยว่ะไม่เอาไม่เอา เอาคนนี้ดีกว่า ให้กดไปตรง หัว ซี เจ กับตรง ตรงเลือดนะท่านผู้ชม นี่นะให้กด ย้ำๆไปเลยนะนี่นะมันก็จะประมาณนี้เลยนะตัวมอด ถ้าจะเปลี่ยนท่าก็ให้กดเลื่อนขึ้นแบบนี้นะ นี่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้จังไรนะมันเป็นมอดนะ เขาบอกให้ผมรีวิวให้นะคนบอกให้กูรีวิวให้แม่งก็น่าจะจังไรเกินนะ เดี๋ยวแป๊บนึง พอเราจะหยุดทำนะเราก็กดมาตรงนี้นะ กดตรงรูปหัว ซี เจ กับตรงรูปเลือดนะ พอเราจะหยุดทำก็กดตรงนี้นะกดเลื่อน เลื่อนมาตรงนี้นะเลื่อนย้ำๆนะ แล้วก็ขอรีวิวมอดเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวช่องกูบินนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับขอบคุณครับบาย
Let me hear the fucking bass.